สวัสดีพี่น้อง FC หมอลำเสียงวิหคที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ยายไฝอยู่ที่บ้านหนองสังนะคะอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมค่ะ
นะครับเมื่อนี้
นครพนมคืนที่สองแล้วค่ะ
ก็เป็นบุญประจำปีของชาวบ้านหนองสัง
หลังจากที่เมื่อคืนเฮาแสดงอยู่ที่อำเภอป่าปากเนาะพี่น้องเนาะ
ของ
วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ งานบุญเดือนสี่ค่ะ พี่น้อง บุญเดือนสี่หรือบุญผะเหวดนะคะ
หรือบุญพระเวสสันดร
บุญผะเหวด บุญผะเหวดแต่ว่าบ่ได้จัดอยู่ในวัดค่ะพี่น้อง
เริ่มวันนี้
จัดอยู่โรงเรียน มหรสพมาเล่นอยู่โรงเรียน แต่ว่าบุญก็อยู่ในวัดพุ่นล่ะค่ะ
เราต้องมีมหรสพ พบกัน หมอลำ หมอที่หมอหมอลำหมอ
นี่ค่ะบรรยากาศภายในงานเนาะค่ะเนาะอยู่โรงเรียนเนาะค่ะนี่โรงเรียนนะคะ
นะครับหมอลำนะครับเอกที่ของนกพงศกร
นี่อาคารเรียนนะคะพี่น้อง แต่ว่าเป็นงานบุญผะเหวดงานบุญประจำปีนั่นแหละค่ะของวัดนั่นแหละแต่ว่ามาจัดอยู่โรงเรียนเนี่ยแม่ไฟมากแบบนี้เนาะค่ะพี่น้อง
สอแจ้ง อย่าเมาอยู่ ยกจะเอิ้นไปประชุม
จัด ให้มหรสพมาเล่นอยู่โรงเรียนมันก็กว้างขวางพี่น้องก็ได้เบิ่งได้เบิ่งนำกันหลายเนาะ
อะไร เข้าเลยนะ
ตอนนี้สาดก็เต็มอีกแล้วนะคะพี่น้อง
จะน่าจะว่าเวลา
สาดหลายแล้ว
ศาสตร์มาปูผ่า เอิ้นไปประชุมเนี่ยโอ้ย
บรรยากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าจะครึ้มๆนิดนึง กลางเว้นนี่ก็มีเมฆฝนจักหน่อยเนาะค่ะแต่ว่าฝนก็บ่ตกดอกนะคะ
นะครับวันนี้ก็ถือว่านะครับเป็นบุญใหญ่ของชาวหนองสัง
พี่น้องบ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเด้อจักวัดอยู่ไสแม่ไฟมาฮอดกับท่านได้เห็นวัดจักเทื่ออยู่ จักวัดอยู่ฝั่งทางใด
ไงอดีต
มองมาเห็นวัดเลยนะคะแต่ว่ามหรสพอยู่ที่โรงเรียนนะคะ
หมอลำไงเฮา แต่ดูเวทีแล้วใหญ่ นะครับ
แต่ก็เป็นงานบุญผะเหวดงานบุญประจำปีของทางวัด
ขอบคุณไปยังคณะกรรมการดูแลหมอลำ
ของหมู่บ้านครับพี่น้อง
นะครับท่านประมุข
แต่แม่ไฟจะพาเดินดูบรรยากาศในงานสักนิดหนึ่งนะคะ
ก็ได้ไปใส่หม้อเบิ่งยางเดี๋ยวจุ่มนาตะเกียบ เบิ่งขับเบิ่งหมอลำเพื่ออะไรดูแลหมอลำนะครับ
อันนี้จะเป็น แนวห้องนั่งเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้เอาสาดเอาเสื่อมาจากบ้านก็มาใช้บริการได้เด้อค่ะนี่
กรรมการอยู่ประมาณ 20 ท่าน
เสื่อ
เบิ่ง
พลาสติกปูนั่งนะคะ
มาเบิดขาดตัวพกของอย่าง นะครับแต่บทยังดีนะครับเราไม่ได้ทำอาหารให้
นี่ร้านค้าที่อยู่ทางนอกพี่
เราแค่
ร้านค้าอาหารการกินจะอยู่ทางนี้นะคะ
วัดคนบอกว่าไม่อยาก
เอาวัดอยู่ไสคือบ่เห็นวัดพี่น้อง
มีปิดหนา
วัดอยู่ไกลอยู่บ่ลูกอ๋อ
นะครับตอนนี้นะครับไข่มัดสา
ดีเนาะเพิ่นให้หมอลำมาเล่นอยู่โรงเรียนเนาะจังแต่บ่ได้แคบ
ไข่มัดสาพาโชคนะครับตอนนี้ ก็ตามกำหนดการนะครับ
วัดอยู่ห่างจากที่นี่ประมาณ200 เมตรว่าซั่นว่าพี่น้อง
บ้านเนาะ
เพิ่นคือดีแต่เพิ่นให้หมอลำมาเล่นอยู่อั่นโรงเรียน
เวอร์ ตอนนี้มันปิดไปอยู่ปิดอะไรเดี๋ยวเห็นหมดอยู่ปิดแบบไหน นะครับใครอยากดูช้างเห็นนะครับสองตัว หรือผู้ใดเห็นตัวหนึ่งบอกพญายมเห็นสองตัวสาม
ร้านค้า
ขุนหยางงูงูอยู่
มีแต่ร้านขายแนวกินเป็นตาแซ่บ
คือตาลายก็ยังว่าสามสองตัว ตัวเดียวบอกนึกว่าสองตัว
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
นะครับช้างหนึ่งตัวนะครับเพิ่นว่าเพิ่นซื้ออ้อยให้ช้าง
ก๋วยเตี๋ยวนายอำนาจ
เพิ่นว่านะ
20 บาท
ซื้ออ้อยให้ช้างหน่อยเพิ่นเอาให้น้อย
ก๋วยเตี๋ยว 20 บาทยังมีอยู่เหรอพ่ออ๋อเดี๋ยว
ซื้ออ้อยให้ช้าง
เราจะมาอุดหนุนนะคะ เนี่ยพี่
นะครับตอนนี้ไข่
เตี๋ยวแซ่บสะเดิด
แล้วนะครับหนึ่งอันตัก ไข่กำลังสิลง
มีพิเศษ 40 มีธรรมดา 20ก๋วยเตี๋ยวชามละ 20 ก็ยังมีอยู่
งม
ลูกค้ามาแล้ว
บอก
เดี๋ยว
นะครับ ไม่ใช่ตักละ 20 นะครับ เข้าใจกันไข่เด้อนะครับไข่ละซาวตักไข่หนึ่งเอามาให้กรรมการนะครับ 20 บาทหรือซาวบาทสองไข่กับ40มีบัตรนะครับ บัตรละซาวบาท แม่นละว่าเนาะแม่นยันบอพิษนะของทุกอย่างมันขึ้นราคา
อันนี้แมงทอด
ไม่อย่างขึ้นราคาเมื่อขาสินสอดขาดอกก็จะขึ้นแต่ก่อนนะแต่ก่อนค่าสินสอดใน600มาขึ้น1,200มาขึ้น
โรงเรียนหนองสังราชบำรุงเด้อพี่น้องเด้อโรงเรียนหนองสังราชบำรุงบ้านหนองสังตำบลหนองสังอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะคะ
โอ้ยอันนี้แหละคนเรียนสูงคล้ายๆกับหนังจีนเอ้าป่วยเงินป่วยทองเอาแม่
โอ้เพิ่นปุ๋ยทานลงมาพี่น้องโอ้ยมีผู้เห็นบ่พุ่นน่ะบ่มีผู้ใดเห็นคือหยังดอกไม้คือแม่หยัง เพราะว่ามันเพิ่นปุ๋ยทานลงมา
เงินไปเช้าเราเงินเก็บมาแม่เงินแบงค์20โอ้จะติดตกใส่
เด็กหน่อยนึกว่ามันเงินเด็กหน่อยพักกันเรียนญาติกัน มันเป็นดอกไม้พ่อไม่ใช่เงินมันเป็นดอกไม้พ่อชัยมีอะไรไหมพ่อได้อะไร
ได้แต่ริบบิ้นอย่างเดียว
<laughs>
ไม่
มีรางวัลอ๋อเขาเข้าใจว่ามีรางวัลที่ไหนได้ริบบิ้นริบบิ้นตัดเขาโปรยมาเอาเรื่องเอาชัย
เดี๋ยวนี้นะเจ้าเราจะเลี้ยงทิ้งเงิน
<coughs>
ห้องเรือนเดินมาป้าจำดินดินบนนะครับวันนี้ทางนะครับวัดสะพานทองยายภูผีบ่เพียงพ่ออยู่วัดเอาเฉพาะหมอลำตกหลักเต็มแล้ว แล้วเรื่องออกมาทางโรงเรียนนะครับ
คุณแม่เพิ่นมาตะเวน คือมานั่งตะเวียงตะเวนแต่ไปถามเพิ่นกันนะแม่คือมาตะเวนแท้มาตะบ้านใดคะ อีแม่มาตะบ้านใด
จ้า
บ้านใดก็แม่ อยู่ไกลจากนี่บ่
จ้า
เออบ่ไกลปานใด มาเบิ่งแต่เดี๋ยวนี้เลยติบ่กลับแม่นบ่มาจองแล้วมันบ่นี่
ฟ้าแจ้งจังปางจ้ะ
จะว่าฟ้าแจ้งจังปาง
จ้า
เอออีแม่คือน่ารักแท้ มาจองไว้แต่เดี๋ยวนี้เลยล่ะมื้ออื่นเช้าจังกลับเด้อแม่เด้อเบิ่งหมอลำ
คันนกบ่ลงเวที
เออคนไห้คนไห้นำซุมื้อหมอลำเดี๋ยวนี้ยามมื้อเช้า คนไห้
ก็เบิ่งตั้งแต่ดึกว่าน้องอายน่ะ อันบ่ละบ่อันนั้นบ่เต้ยลาแต่เจ็บท้องบ่
เออ คนไห้นำซุมื้อเดี๋ยวนี้ไห้นำบันพ่อกับลูก เบิ่งให้มันฮอดเด้อแม่
ยายก็ให้กัน
เออ เอาเขาเจ้าบ้านอันนั้นแล้วผลบ้านเงินเขาเจ้าบ้านเงิน เขาเจ้าโปรยเงินเลย <laughs> เฮ้ยแบ่งร้อย แบ่ง20 <laughs> พี่น้องเขาเจ้าโปรยเงินพี่น้องบางหันน่ะนะ <laughs> โอ้ยมวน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  มีโปรยเงินด้วย
ระวังเด้อเด้อที่รถเด้อ นะครับไม่ได้ในสถานที่ที่รถได้ เป็นสถานที่หมอลำ นะครับที่ภาษา
<laughs> เดี๋ยวก็จะโปรยอีก
ถ้าเราจำเป็น จำเป็นเพราะอะไรที่ทำนะ ไม่อยากมาอีกแล้วหลาย
ทางพุ่นกาสอยดาว จกไห จกไหการกุศล อีแม่ละว่าคันนกพงศกรบ่ลงจากเวทีแล้วบ่กลับบ้านมาสั่นอีแม่ละว่าเมื่อกี้นี่พี่น้อง FC พ่อจ๋าลูกจ๋า FC หมอลำเสียงวิหคเดี๋ยวนี้คนไห้น้ำทุกมือยามมาเศร้าพี่น้องเอ้ยอยากให้พี่น้องมาเบิ่งหน้าเวทีน้ำกัน มาอีกแล้วถ้าเบิ่งอันนี้สิมีเงินบ่
นะครับมีรางวัลทุกไข่ นะครับ มีรางวัล ไม่ว่าท่านจะถูกรางวัลไหน ท่านพระครูปัญญา วรเขตปัญญารัตน์ เพิ่นยังไม่ได้ ยกไม้
บุญบ้านเฮาก็สิม่วนประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เต้นอาหารบุญบ้านเฮา หมอลำยาวบ่เฮามาม่วนนำกันเห็นบ่ โอ้ยอีกแล้ว อันนี้น่าจะเป็นเงินเหรียญเงินเหรียญยี่หลีพุ่นเด็กน้อยญาติกันล่ะพี่น้อง
ที่มาโต๊ะมันนี้ถูกได้นี้สาธุ หนี้สินเพราะพยาบาล
อุ้ยอุ้ยอันนี้มันหยังบัดนี้
โกหกได้
ลุ้นกันบักคัก
โกหกเพื่ออยู่รอด บ่ได้โกหกแนวอื่นดอก เป็นอะไรฮอดบ้านใดแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มแล้ว บุคคลไหนจะเป็นบุคคลแรก ที่จำหน่าย ที่เป็นคนสื่อ ท่านสารวัตรนะครับ ไม่ใช่ได้สถานที่ขี่รถนะครับ เหมือนน้ำมันรถไปจอดไว้นะครับ ท่านสารวัตรกำนัน ที่มา
วันนี้แม่ไฝขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแม่ไฝนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข สมหวังสมปรารถนา ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนเด้อ ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกคน ใครดูจนจบคลิปก็ขอให้มีแต่ความสุขความสมหวังสมปรารถนา ผู้ใดเบิ่งจบคลิปจนฮอดจบคลิป คอมเมนต์ให้แม่ไฝแหน่เด้อค่ะ พอได้ชื่นใจแหน่ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย